มาเงิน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  มาเงินมาเงินมาเงิน ห้าสี่ต่อห้าสี่ต่อ ห้าสี่ต่อห้าสี่ต่อ ห้าสี่ต่อห้าสี่ต่อสามสองต่อ สองเราก็ลอง ได้ต่อยี่สิบ อย่าต่อเยอะกูขาดเด้อ ฮะ มีใครลองหรือเปล่า สองต่อสอง สองต่อสองสองต่อสอง สองต่อสอง สองต่อสอง สองต่อ สองต่อสอง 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 สองต่อสองลองให้ออกตัวหน่อย สองต่อสองสองต่อสอง สองต่อ ไม่ต่อสองแล้ว ต่อเยอะมือขาดนะ ต่อเยอะมือขาดนะ
หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมไม่รู้ หาเหลี่ยมโอ้
โอ้ โอ้ อะไรตู โอ้ ไปลองเขาอ่ะ โอ้ โอ้โดนเส้นโดนเส้น โอ้ โอ้ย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 ชักชัก เอา โดนเส้น โว้งอะไรอะไรโอ้ยโอ้ย
แทงแทงอย่างเดียวโอ้โหแทงอย่างเดียวไม่แทงนี่ไม่ได้นะ แทงเออนี่ต่อสู้มาลูกก็แทงแทงอ่ะแทงคนนะเอี้ยจะไอเดี๋ยวทดแทงเหรอ นี่เนี่ยเนี่ย นี่มาไอลงน้ำร้อนก็ แทงว่า แทงโอ้แทงแทงแล้วก็โอ้โอ้แทงแทงแล้วก็ปกติมันแทงแทงอ่ะ เออ แทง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  แทงแล้ว แทงแล้ว แทงแทงแทง แทงโลปกติมันแทงนี่นะ แทงโล ปกติโคตรแทงเลย แทงโอ้ยแทงเลยเออแทงฮะแทงแทงแทงโอ้ แทงแทงโอ้